วันที่ 12 กรกฎาคม 2567 สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงาน ณ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดกิจกรรมสร้างสีสันและร่วมลุ้นทายผลฟุตบอลยูโร 2024 นำสัตว์ที่มีที่เดียวในประเทศไทย น้องข้าวกล้อง สมเสร็จบราซิล มาร่วมทายผลฟุตบอลนัดสำคัญ โดยมีนายกฤษดา ลาภิมล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร นางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วมด้วย ณ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นายกฤษดา ลาภิมล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร เปิดเผยว่ากิจกรรมทายผลฟุตบอลยูโร 2024 จัดขึ้นเพื่อสร้างสีสันให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกและร่วมเชียร์ทีมผู้ชนะตามกระแสฟุตบอลยูโรที่กำลังมีการแข่งขัน ถึงนัดสำคัญในวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นี้ โดยเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้นำสัตว์ที่มีที่เดียวในประเทศไทย น้องข้าวกล้อง สมเสร็จบราซิล เพศเมียอายุ 21 ปี 8 เดือน มาร่วมทายผลฟุตบอลยูโร 2024 ระหว่างทีมสเปนและทีมอังกฤษ โดยนำธงชาติของทั้งสองทีมแขวนไว้ที่ซุ้มประตูใบขนุนที่จัดเตรียมอยู่ในส่วนแสดงผล ปรากฏว่าน้องข้าวกล้องเลือกกินอาหารซุ้มประตูใบขนุนของประเทศสเปน และมาลุ้นกันว่า น้องข้าวกล้อง สมเสร็จบราซิลแห่งเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจะทายบอลคู่นี้ถูกหรือไม่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 053999000 หรือทุกช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี